โอเคครับ กลับมาในตอนที่ สอง ครับ เป็นการสร้าง repository นะครับ หลังจากที่เราได้สมัคร Github ในตอนแรกมาแล้วนะครับ repository มันก็คือที่เก็บข้อมูลนั่นเองครับ สังเกตว่าในหน้าเว็บผมจะเข้าที่ ไอ ดี เราที่เราสมัครอยู่นะครับ ก็คือ easy สยาม ศูนย์หนึ่ง นะครับ กลับมาต่อครับ repository นะครับ ก็คือที่เก็บข้อมูลนะครับ หรือพูดง่ายคือชื่อโปรเจกต์แล้วกันครับ เราจะตั้งชื่อโปรเจกต์ของเราที่เราใช้งานนั่นเองครับอันนี้ผมจะตั้งชื่อว่า mypage ศูนย์หนึ่ง นะครับนะครับ เราแค่ใส่แค่นี้ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เลือก select ให้เป็น public ไปก่อนนะครับ แล้วก็กด create repository ได้เลยครับ หลังจากที่เรากด create แล้วนะครับ ก็จะดูจากด้านบนนะครับ จะเห็นว่าทางด้านบนนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีเขียนว่า easy สยาม ศูนย์หนึ่ง ก็คือชื่อ ไอ ดี เรานะครับ แล้วก็ slash ด้วยตัวชื่อ repository ที่เราเพิ่งตั้งเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือ mypage ศูนย์หนึ่ง นะครับครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้ครับ เรากดเข้าไปที่ชื่อ user ครับ เวลาเราล็อกอินเข้ามาใหม่ครับ มันก็จะเข้าหน้านี้เราก็จะไม่คุ้นตานะครับ แต่เราลองเลื่อนดูได้ครับ ในแถบด้านบนนะครับ จะมีคำว่า repository อยู่ข้างๆ overview เห็นไหมครับ กดเข้าไปที่ repository ตรงนั้นนะครับ ครับ ก็จะเจอชื่อ list repository ที่เราสร้างขึ้นนะครับ อย่างนี้มีตัวเดียวก็กดที่ mypage ศูนย์หนึ่ง ครับ ก็จะกลับเข้ามาหน้านี้เหมือนกันครับผม เป็นไงครับ ง่ายไหมครับกับการสร้าง repository ในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปเราจะเริ่มต้นสร้างเว็บจาก Github กันนะครับ